สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกาวซ่อมสตาร์ทนายถั่ว ซึ่งผมเป็นช่างผมใช้ กาวสตาร์ทนายถั่วเป็นประจำ ใช้แล้วดีใช้แล้วแน่น อยากให้เพื่อนๆลองมาใช้กันดูนะครับ กาวซ่อมสตาร์ทนายถั่วครับ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการลงกาว สตาร์ทนะครับวันนี้เป็นงานเปลี่ยนพื้นใหม่ โดยเราจะลงกาวของสตาร์ทนายถั่วลงให้ทั่ว แล้วทิ้งไว้ ประมาณ 15 นาทีแล้วใช้ เครื่องเป่าความร้อนไล่ความชื้นต่อนะครับ อันนี้เป็นงานแบบว่า เรียวๆ หลังจากนี้เราก็จะทิ้งกาวไว้ ประมาณ 15 นาที แล้วรอประกบพื้นอีกทีนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ